มื้อนี้จะปิ้งหมูเด้อจ้าพี่น้อง ปิ้งหมู หมูปิ้ง อันนี้น้องเพิ่นเอามาให้เด้อจ้า เดี๋ยวมาเตรียมขั้นตอนการปิ้งเนาะ ข้างในเขาก็สิแพ็คบรรจุมาแบบนี้เด้อจ้า เป็นแบบนี้มา ปรุงแล้วจ้า ในถุงหนึ่งจะมีสิบไม้จ้ะ มีอันนี้สิบไม้เด้อจ้า เดี๋ยวสิมาย่าง ย่างด้วยเตา อ่า เตาไฟฟ้าเด้อจ้า ก่อนอื่นต้องแกะ แกะพลาสติกออกเด้อจ้า แกะพลาสติกออก อันนี้แกะพลาสติกออกแล้วจ้า มื้อนี้พี่ซ้อสิย่างอาหารใหม่ละกัน กะว่าสิกินพอดีอยู่ดอกหาใหม่ สิกินกับแจ่ว เฮาก็จะวางแบบนี้แล้วก็จะปิดฝาเด้อจ้า เมื่อกี้นี่ลืม อันนี้จะเป็นตอนตอนที่สองเด้อจ้า หลังจากได้อ่าอบมาแล้วประมาณ ประมาณเจ็ดนาทีก็จะได้ซ้ำนี่เด้อจ้า เดี๋ยวจะมาพลิกเด้อบัดเนี่ย หลังจากพลิกแล้วเราก็จะอบไปอีกสิบนาทีนะคะ แล้วก็จะสุกเลย เดี๋ยวรอดูตอนนั้นเลยนะคะ อ่ะพี่น้องหลังจากอบไปได้ เอ่อย่างไปได้หานาทีเดี๋ยวมาเปิดเบิ่งดู คือทรงสีสีใหม่ๆจักหน่อย อ๋อใหม่แต่หัวมันจักหน่อย เดี๋ยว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 กลับที่ก่อน กลับใหม่ก่อน อันนี้ก็หลังจากเราย่างไปผ่านไปทั้งหมดสิบห้านาทีนะคะ ก็จะสุกพอดีค่ะ นี่สุกแล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปทานกันเลยค่ะ อันนี้เราก็จะมากินกันนะคะ อันนี้ก็คือหมูที่ย่างเสร็จแล้วนะคะ เครื่องเคียงก็จะมีอันนี้ปลาร้าสับนะคะ ปลาร้าสับที่ผัดแล้ว เพราะว่าแม่นาบีนี่ไม่กินดิบนะคะ ในกระป๋องนี้ก็คือน้ำพริกกากหมู แต่มันเปรี้ยวเลยขอเรียกว่าน้ำพริกมะขามละกัน ก็จะมีเครื่องเคียงอีกอย่างหนึ่งก็คืออันนี้โออิพิคขึ้นหรือว่าแป้งแตงดองหวานนะคะ จะมีอีกอันหนึ่งก็คืออันนี้เรียกว่าภาษาเกาหลีคือทันมูจินะคะ ก็คือเอ่อหัวหัวผักกาดหัวผักกาดขาวดองนะคะ แล้วก็จะมีข้าวสวยข้าวสวยของเกาหลี แต่ปั้นได้นะคะ ข้าวสวยของเกาหลีนี่ก็จะเหมือนข้าวเหนียวบ้านเรานะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเริ่มมาเริ่มกินกันเลย อันแรกก็ต้องเปิดปลาร้าบองก่อนเลย โอ้ยมือเดียวเปิดไม่ได้ ใช่ นี่คือแจ่วบองหรือปลาร้าสับนะคะ ผัดแล้วค่ะ อ่า ครึ่งหนึ่งเนี่ยซื้อมาจากร้าน ซื้อมาจากร้าน อ่า ที่ขายเครื่องปรุงของไทยในเกาหลีนะคะ แต่อีกครึ่งหนึ่งอ่ะ เพื่อนเป็นคนผัดให้นะคะ อันนี้คือน้ำ เขาบอกว่าน้ำพริกกากหมู แต่ชิมลงไปแล้วไม่มีกากหมูเลย มีแต่มะขาม มีแต่รสชาติของมะขามนะคะ อ่า เดี๋ยวเราจะมาชิม เราจะมาชิม อ่า หมูก่อนนะคะ หมูย่าง อันนี้ชาวเกาหลี ชาวไทยที่อาศัยอยู่ในเกาหลีทำนะคะ เดี๋ยวจะชิมดูก่อนว่ามันจะอร่อยหรือเปล่า มัน มัน มันคืออะไรอ่ะ เดี๋ยวนะชิมใหม่ก่อน อืม ก็ ก็อร่อยพอประมาณนะคะ แต่ถ้าเอาหมูเนี่ย ไปจิ้มกับ อ่า ไปจิ้มกับน้ำพริกกากหมูเนี่ยจะพอดี เพราะว่ารสชาติมันจะออกเปรี้ยว อ๋อ มันก็จะมีความเปรี้ยว เปรี้ยวของมะขาม มันก็จะลงตัวกันนะคะ แล้วเราก็จะไปกินกับ อ่า ตัวเนี้ยก็คือแตงดองหวานนะคะ 오늘의 점심밥은 이거หมูปิ้ง이에요. หมูปิ้ง는 돼지, 돼지꼬지입니다. 오늘은 어, 태국 밥상으로 만들었습니다. 여기는 젓갈, 태국어로 ปลาร้าสับหรือ 아니면แจ่วบอง입니다. 여기는 한국식 거든요. 여기는 오이 피클입니다. หรือแตงดอง 이거는 단무지입니다. 그리고 여기는 또 거기 젓갈, 태국의 젓갈, 젓갈로 거기 아, 돼지, 돼지 껍데기에서 아, 볶았고 그리고 어, 거기 믹스 양념과 거 같이에요. 그리고 หมูปิ้ง와 같이 찍어 먹고 아주 맛있습니다. 그리고 밥 조금만 있습니다. 여기는 어, 도시락통이요. 태국 도시락통입니다. ก็คือกระติบข้าวเหนียวนะคะ วันนี้เราจะทานหมูปิ้งกับเครื่องเคียงตรงนี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ เราจะไปทานอย่างอร่อยอร่อยแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ 안녕히 계세요 ขอบคุณสำหรับการติดตามชมนะคะ 시청해 주셔서 너무나 감사합니다. 안녕히 계세요. บ๊ายบาย กินละเด้อพี่น้อง